สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นัดมีรถราคาย่อมเยานะครับ เข้าใหม่1คันนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้า L3408 ตัว DT นะครับก็รีวิวขายกันตามสภาพก่อนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่เลยนะครับยางรวมๆนะครับ ตัวนี้ยางหลังประมาณ 75% ครับ ส่วนยางหน้าก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้วนะครับ แต่รถเครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ มีแค่ลูกปืนปั๊มน้ำแตก ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่1ตัวนะครับ เป็นรถตัวเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคา เบาๆนะครับ อยู่ที่ 135,000 บาทนะครับ 135,000 บาท เป็นตัวเปล่าแบบนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ลูกปืนปั๊มน้ำไป ช่างน้อยสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ ดูสภาพรอบคันนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้นะครับ ชั่วโมงการทำงานแท้นะครับ 5,741 ชั่วโมงนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ มีรอยตัดท่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นรถโซนจังหวัดเลยนะครับ ก็ ลูกค้าใช้นะครับบรรทุกพืชผลทางการเกษตรซะส่วนใหญ่นะครับคันนี้นะ โอเค อย่าเพิ่งดับเครื่องนะ ปั่นท้ายหน่อยเร็ว เอาท้ายเต็มๆนะครับ โซนใต้นะครับใครที่ต้องการลดราคาย่อมเยาไว้ไปตัดหญ้านะครับราคาเบาๆนะครับเพียง 135,000 บาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้นะ เปิดเครื่องยนต์ขึ้นครับเปิดเครื่องยนต์ขึ้น นะครับเครื่องดีนะครับ ดูนะครับลูกปืนปั๊มน้ำแตกนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับชมสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ